อ้าวสวัสดีครับมาเจอผมนะครับผมคิมซิ่งในยุคฮะตอนนี้ก็เราจะมารีวิวเจ้ากระจกปลายแฮนด์ Racing power นะครับในราคาย่อมเยานะครับผมแล้วเป็นของแท้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับเราจะมาดูความสวยงามข้างในกันนะครับผม สวยงามนะฮะสั่งมาจาก Lazada นี่เองนะครับผม ดูความเรียบร้อยนะฮะอันนี้จะเป็นตัวยึด มีไส้สองส่วนนะฮะ อยู่ที่ความใหญ่ของรูปลายแฮนด์นั่นเองนะฮะสามารถถอดออกได้ อันนี้ก็คงเหมือนอันนั้นนะนี่คือหกเหลี่ยม แถมหกเหลี่ยมมาด้วยเอาเวลาเอาไปขัน อ่ะอันนั้นก็แบบอันนั้นเนี่ยแหละเหมือนกันกับไอ้ข้างนั้น ดูความใสก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง เออใสไม่หลอกตาแหลมเลย เป็นกระจกที่แบบ ดูแข็งแรงแล้วก็ดูดีนะคือแบบว่าราคาหลักร้อยนะฮะแต่คุณภาพนี่ราคาหลักพันแบบพวก ซี อาร์ จี อย่างนี้เลยนะ นี่ราคาหลักร้อยนะ สภาพดูแข็งแรง เขาบอกว่าทำตกแล้วไม่แตกด้วยนะแต่แต่ผมไม่ไม่ดีกว่าเพราะผมจะใช้กลัวมันแตกไงเรื่องเรื่อง <laughs> แต่แต่โอเคนะเห็นเขารีวิวกันว่ามันทำตกไม่แตกนะ เราก็เลยไปทดลองซื้อมาแล้วก็ลองดูว่าเออ มันสวยอย่างที่เขาโฆษณาไหมเอ้ยมันสวยจริงเว้ย ไม่ต้องไปซื้อแบบ กระจกปลายแฮนด์แพงๆ ซี อาร์ จี มาเลยอะ นี่ Racing power นะ กล่องที่ใส่มา ไม่มีแบรนด์ โอเคเขาบอกว่านี่ของแท้นะเป็นของแท้ที่ คุณภาพเท่าของหลักพันเลย เดี๋ยวมาดูตอนใส่รถกับรถผมนะครับผม ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะเดี๋ยวไปดูรถผมกัน เนี่ยพอผมใส่แล้วเป็นไง โอ้โหดูหมอบขึ้นเยอะ โอ้โหแน่นอนอ่ะ แจ๋ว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  คุ้มนะราคาห้าร้อยกว่าบาท เท่ก็ใส่หลักพัน ผมว่าไม่ต้องซื้อแพงเลยซื้อแบบนี้แหละ ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ ดูสวยเหมือนกัน ปรับได้แบบอิสระนะฮะอันนี้ผมปรับแบบที่ผมถนัดนะ สวยคุ้มราคาครับผมใครหากระจกปลายแฮนด์อยู่ผมแนะนำนะนี่ครับราคาห้าร้อยกว่าบาทแล้วคุ้มแน่นอนนี่ครับผม ไม่ต้องไปซื้อของแพงครับผม เนี่ยครับราคาหลักร้อยครับจบการรีวิวครับผมครับ